ทักทายตอนเช้าด้วยอย่างนี้นะคะ ว้าว Morning ตามรอย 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 ไปซะแล้ว โอ้ เอาแว่นก่อน สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ แว่น แว่น โอเค เมื่อคืนฝนตก เมื่อคืนฝนตกนะครับ เดี๋ยวดูครับบรรยากาศนี่มาเลย สวัสดีครับต๋อง วันนี้อยู่ข้างล่าง และนี่ใคร คุณตู คุณหนึ่ง โอ้ กิน อ๋อ กินผักตะบองเพชรเปล่านะครับ นี่ต้องมีสักตัว บัว บัวอยู่บน ตึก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  ตึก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  นิวคัม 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 ชื่อเลือนลางหมดแล้วครับ เดี๋ยวต้องมานั่งตั้งใหม่นะครับ ฟึบฟึบ เราบิ๊กดิกไปตามเส้นทางของตัวเองกันหมดแล้ว ไปดู มีใครแปลกใหม่ ไม่มีใครแปลกใหม่ สวัสดีครับ เปือ โอเค สะบ้าย้อยลงมาเชียวครับ เดี๋ยวต้องตัดหน่อยครับ ฮึบ ฮึบ เจงเก้น ปับ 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 ฮึบ ไม่มีอะไรครับ เอ้า โอ้ ปิ๋ม ปิ๋มกับเด็กน้อยคุยกันเหรอครับ เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย ปิ๋มตายเหรอลูก ทำอะไรอ่ะ เอ้ย หนอน นี่คือหนอนนะครับ ที่กินซากตายของปิ๋มครับ รวมทั้งเจ้าตัวเล็กนี่ด้วยนะครับ แล้วปิ๋มก็กลับดาวไปอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเจ้าตัวเล็ก อ๋อ ปิ๋มเอ้ยนี่ครับ เพื่อนๆนี่ครับนี่คือ แนวที่ปิ๋ม อีกขีดบางๆตรงนี้คือเขาโตขึ้นหลังจากที่ปอทำสัญลักษณ์ว่าเขาโตแค่ไหนครับ ก็ปิ๋มก็กลับดาวไปอีกหนึ่งแล้วนะครับก็นี่ก็คือไซส์ประมาณแบบว่า ของเขาโดยประมาณนะครับที่เขาก็หมดอายุขัยเข้าไปนะครับ นี่แล้วครับแล้วนี่ก็คือ เจ้าตัวน้อยครับ เจ้าตัวน้อยผู้บอบบาง ก็ เพื่อนเราก็จากไปอีกแล้วนะครับ วันนั้นก็ เนตรนภาก็จากเราไปนี่นะครับอันนี้คือสุสานที่ เขาได้จากเรากันไปนะครับนี่คือเนตรนภานะครับที่ตายไปแล้วก็แป้งครับแป้งเป็นคนแรกที่จากเราไปนะครับ และดู เด็กใหม่ครับนิวคัมเดี๋ยวโตเราค่อยตั้งชื่อให้นะครับ นี่นะครับ ผู้เติบใหญ่ ผู้เติบใหญ่ อ้าวโถนึกว่าหอยที่แท้ก็กิ่งไม้ ปึ๊บสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโจ โจ โจกับใคร โจ โอ้ โจ โอ้ชื่อเริ่ม มองไม่เห็นแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ พัชชา สักอย่าง something like that ฝนตกตั้งแต่ตอนตีสี่นะครับ แต่ไม่ได้ตกหนักแต่ก็ตกมาพรำๆๆๆแบบให้เปียกแฉะแล้วก็สดใสนะครับ ส้มจิ๊กอะส้มจิ๊กอะ ว้าว ว้าวว้าว ซัน ฮะซัน เมื่อวานซันอยู่ข้างนอกบ้านนะครับ โอ้ เอออ๋ออ๋อเอา ใช่เปล่า ซันอยู่ข้างนอกหรือใช่ดิ อ๋อดวงตาอยู่ข้างนอกจำผิดแต่นี่คือจินดา สวัสดีครับ จินดา หวัดดีหวัดดีครับ แล้วใคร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 เอ เอกับใครอู้ เอกับพบเอพบแล้วก็ โอ้โหชื่อจางไปแล้วครับ โอ้อยู่กันหมดเลยใคร อือหือ เขียนชื่อเองลืมไปหมดแล้วครับ กิ๊บ โอ้ โหตัวใหญ่ โตอยู่ครับเหมือนได้กลิ่นอะไรเน่าๆมีซากบางอย่างที่ตายไปครับ น่าจะเป็นซากสัตว์ อะไรสักอย่างนะครับ โอ้ โอเคจากมุมนี้เราจะเสียเวลามากไม่ได้เพราะเรายังมีอยู่ข้างนอก อีก เพื่อนๆอยู่ข้างนอกครับ แวะไปดูครับเผื่อจะเจอชาลีครับ โอ้โห มรกตนะครับมรกต มรกตกวักมรกต ผู้ใดหนอเด็กใหม่ โอ้ไม่ได้เอาปากกามาเดี๋ยววันนี้ไว้ก่อนครับ กุ้งกือกุ้งกือครับ โอ้ อึ๊บ ข้าเห็นเจ้าแล้วเจ้าคือผู้ใด มีชื่อหรือยัง มีชื่อหรือยัง มีชื่อหรือยังยัง นะมัน หาชื่อซะหน่อยแล้วกันดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยว แป๊บนึง กลับมาครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพราะฉะนั้นชื่อของวันนี้จะตั้งตามเหตุการณ์ ข่าวแต่ละวันที่ เป็นกระแสนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ชื่อมันจะต้อง คือนี่ครับเพื่อนๆทายว่าจะเขียนว่าอะไร เหรียญ ทอง โอ้นี่ครับนี่ชื่อเหรียญทองนะครับตามกระแสครับ เจอใครอีกไหม ปึ๊บ ตึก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  ปึ๊บ ตึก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  อ่ะตัวนี้ มา อันนี้ ก็2 วันแล้วนะครับ เอาไงดีไม่เป็นไร ชื่อกาก็ได้ง่ายๆครับ แต่ว่าไม่สุดก็ต้องให้เกียรติผู้ตายนะครับ อึ๊บ กา กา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  ซากอารยะที่ ล้มหาย ตายจากไปเยอะมากเลยนะครับ ซักคูแลนเป๋าพอกันทีครับ โอ้ผู้ใด อันนี้แหละคือดวงตานะครับ ที่เมื่อวานเจอแล้วเมื่อวานเจอดวงตาแล้วก็เจอคุณชาลีนะครับ แต่วันนี้ ยังไม่เห็นชาลีนะครับ จะเจอได้ยังไงเล่ารกขนาดนี้ เมื่อวานเราเห็นตามใบนี่นะครับ เขาไต่ ไปกินใบ วันนี้จะเจอไหม อึ๊บ โอเค อ่ะ นี่ไง ชาลีชาลีจริงๆด้วยโอ้โห ดีใจเจอจริงๆเจอจนได้อ่ะพอแล้วอ้าวสวัสดีครับ คุณคือใคร คุณเคยมีชื่อแล้วแต่ว่าชื่อคุณได้เลือนหายไป เพราะฉะนั้น ตั้งชื่อใหม่ นี่นะครับ สกาย พร้อมไหมเฮ้ สกาย สกาย แล้วก็ กุ้งกือ กุ้งกือ เจอใครอีก แม่บอกว่าระวังงูนะ ครับจะระวังครับ โอเค ดูกุ้งกือไต่ กุ้งกือไต่ต้นไม้ โอ้ มาดู นี่ครับแหม นี่คือ ต้นไม้ แล้วมีอะไรอีก ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มี เอาวันนี้จบครับ คลิปยาวเกินไปแล้ว จบด้วยเลยครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ฉากจบครับ ดึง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  ปึ๊บ ตึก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 โอ้ นี่เริ่มลาหมดแล้วครับ เพราะเมื่อคืนฝนตกนะครับ สวยไหม อันนี้คือยี่แข็งนะครับ ยี่แข็ง สวยงาม อ่ะ อีกหน่อย อีกหน่อย แม่ไม่ได้แวะตรงนี้ก็ กระไรอยู่นะครับ <laughs> สวัสดีครับ จันได อู้ อึบ อ้าว 13 เจ้ามีชื่อเสียงเรียงนามแล้ว แต่มันจะเริ่มเจือจาง ปุ๊บ ย้ำหน่อย ย้ำ โอเค กลับไป โอเค ไป ปุ๊บ มีใครอีกไหม อู้ กุ้งกือ กุ้งกือไปกินเนี่ย กุ้งกือ กุ้งกือกินมะม่วงครับ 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 กุ้งกือเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆ นี่ก็ขุยนะครับ เปลือกขุย โอเค และนี่คือ เธอคือใคร เธอคือใคร เธอมีชื่อหรือยัง ไซ โอ้ ไซ สวัสดีครับ โอ้ เจอญาติ เจอญาติแล้วก็เจอ new kid in town นะครับ โอเค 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 happy สวัสดีครับ